สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวพัทยา อ้าวทำไมมัน follow เนี่ย จะให้ดูทะเล และตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งที่พักที่เรารถพักเนี่ยก็จะเป็นแบบพูลวิลล่านะครับเพราะว่ารถมากันหลายคนนะครับวันนี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะก็เราไปทานข้าวเที่ยงกันเสร็จนะครับเราก็ไปซื้อของเพื่อจะมาทำกับข้าวมื้อเย็นกันแล้วก็พักผ่อนอยู่บ้านกันชิลๆนะครับผมก็รอเจอกันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบาย Good morning ครับ โอ้โห ไข่ดาวน่ากินมาก ยิ่งกินกับพริกไทยนะ อื้อหือมื้อเช้าที่ดีที่สุดเลย อ้าว งั้นเสื้อดำนี่ไปไหนเนี่ย เฮ้ย รอด้วยดิ ไปเที่ยวด้วยได้เปล่า โอ้โห ทะเล เฮ้ย นี่นายไปกินขนมเหรอเนี่ยเอ้ย ไม่ใช่ นี่มันอาหาร เฮ้ย น่ากินมาก ขอตัวไปกินก่อนนะครับ ครับแล้วก็หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่ที่มีชื่อว่าเคฟนะครับซึ่งร้านเนี่ยบรรยากาศคือดีมากๆเลยก็มันอยู่ติดทะเลเลยนะครับผมแล้วก็มันมีความเป็นบรรยากาศแบบมันมีศิลปะแล้วก็มันดูนั่งชิลมากๆเลยซึ่งบรรยากาศในร้านก็คือ ดีสุดๆครับตอนนี้ก็มาเดินเล่นนะ
ปั้นจะแข่งดำน้ำกับมึงอะ
อะไรนะ
มันบอกมันจะแข่งดำน้ำกับมึง
วัดดิ
แถวก็แถว
<laughs>
เก้าร้อยแต่น่าจะได้จานใหญ่ เสร็จรูปไปสองคนสองคนกำลังดีอ่ะ
และแล้วนะครับวันนี้ก็ถึงวันสุดท้ายของการพักผ่อนนะครับ หรือว่าทริปเรียนจบก็ นับจำนวนครั้งได้เลยว่าอัพโหลด มาใกล้ทะเลมากน้อยแค่ไหน ส่วนใหญ่จะอยู่ที่พักทำกับข้าวกินกับเพื่อนใช้ enjoy the moment กับเพื่อนๆนะครับผมก็ ตอนนี้ก็ได้มีโอกาส มาอยู่กับทะเลธรรมชาติ ซึ่ง มันลมเย็นมากๆเลยนะครับ เหมือนฝนจะตกด้วยแต่ว่า ชอบนะ รู้สึกชอบฟังเสียงคลื่น ชอบดูแบบวิว แล้วก็ดูท้องฟ้า อยู่กับหาดทรายนะครับผมก็ก่อนที่จะกลับไปใช้ชีวิตทำงานอยู่ในเมืองนะครับผมก็มาหาความสุขเล็กๆน้อยๆ เตรียมพร้อมทำงานครับผม ก็อยากให้ทุกคน happy แล้วก็ enjoy ไปกับ vlog วิดีโอนี้ที่รถ ตั้งใจที่จะทำมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย วู้ฮู้